ว่าจะให้ใครแล้วเราจะมารวมในคะแนนในใจของพวกเรากับแพรพราวกับพระเอกนะครับ
อันนี้ขนาดแบบแข่งขันยังไม่ใช่กีฬาสีนะขนาด
น้องน้องใหม่เนี่ยเข้าชิงนะครับหนึ่งในสาม
เออ
นี้เลยนะ
มารอลุ้น
อะไรนะครับ ผมยืนยันว่าสีแดงมาแรงครับเหมือนแมนยูนะฮะ
อันนี้น้ำเงินอยู่ไหนน้ำเงินน้ำเงิน ขอเสียงน้ำเงินหน่อยค่ะ
ไม่สีน้ำเงินถ้าเน้นแต่งตัวสวยหล่อก็นอนอยู่ห้องได้ โอเคครับสีแดงมันดีครับอย่าไปเพิ่งคุยมากเดี๋ยวแพ้ อ่ะไปเลยครับผม
คูเตอร์คูเตอร์ขอสีน้ำเงินคูเตอร์
เอาเพลงอะไรฮะ พี่เบิร์ดครับผม
เลิศ
ได้ไหม
อ่านี่เลิศ
ไม่
มาทำไมเหรอ
อ๋อไม่ได้ไม่เป็นไรอ่าไม่ได้ก็ อ่าไม่ได้ก็เพลง
ได้ไหม มาทำไม มาทำไมไม่รักก็คงไม่มา
บอกได้
ได้ได้ได้
อย่าบอก
เออเดินมานะ
กูจะยืน
เดินมานะอ่ะ
อย่าบอกกูจะยืนเอง โอ๊ย
ลองดูครับผม
ใส่สุดกูเป็นคนตาลอย คนตาลอยยังใหม่กว่ามันดิไม่ได้มาพี่น้องคนตาลอยนะคะ คนตาลอยใหม่กว่ามันนะคะ
ทะเลาะกันลูก
มาจาก เฮ้ย ใส่สุดเอวลอย
มีความสวย
หน้าลอยก็เขาอีก
คนเราเห็นใจอาจารย์ไกด์ด้วยนะอุตส่าห์ขโมยแว่นตากับอ่า
เขามีความวินเทจไหมเอ่ย
ของลูกมานะคะ เออ
เขามีความวินเทจตัวเองอะไรเป็นเก๊แก วินเทจมึงเข้าใจคำว่าวินเทจว่า วินเทจคือเก่าที่สุด
โอ้โหวินเทจเออ
กูได้ กูได้ แม่หนูขอสองร้อย
อะไร
วางวางมัดจำสองร้อยเอา
มัดจำสองร้อยอะไร
ไอให้หนูผ่าน ซื้อต้นมาจากบาทไปเลย ซื้อต้นไปหาพันหก
ที่สุดปัญหาพันหก กระสร้างแล้วหนามึงบ่ได้ดอก
วาย จบละ
น่าสงสารลูกลูกแม่พีชเนาะ เก๋หน่อยเมืองอุดร
เอา
ไป
อาจารย์สิในฐานะเนี่ย ที่มันเข้าสามคนใช่ไหม
อ่า
จะได้อีไม่กับไปที่หนึ่งเอา ไม่ต้องขาดแล้ว
เอา
เอา
เราจะมาตัดสินเพลงนี้แหละค่ะมาทำไมนะคะใครที่เต้นนี่แบบกวนตีนที่สุดเราจะได้แหละเราจะได้รวมคะแนนด้วยนะคะ
อ่ะ
อ่า
ฝากถึงการโน้นะ
เอาลองดู
ถ้าได้พันหารบอรางวัลที่หนึ่งให้กูหาร้อยแล้วกูเสียมึง
one two three five อีกนะเอ้ย
เป็นอย่างไร
มา
อ่ะอีกรอบมา เดินมานานคิดถึงก็เลยจะมา
One
ดูเวลามาหาเธอสักที
รอมานานจดหมายไม่เคยจะมี รอมันมีไม่แชทมาบอกสักคำเลยอะ
คอยมาเจอไม่รู้เป็นอะไร งอนทั้งวันไม่รู้ใครเป็นคนทำ
รอจนเบลอมานั่งรอเธอประจำ คนใจดำไม่เห็นจะมาสักที
ใจเย็นๆที่ก่อนจะไม่สบาย
มองทำไมไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะไม่สบายสักที
รอคนเดียวทำไมคนเดียวทั้งวัน
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ว้าวแม่ อีกแล้ว
คุยมาพูดให้ฟังสักคำคนใจดำเสียกันนานเท่าไร
ตายแล้วกู บ่ได้ดอกรางวัล ตายแล้ว
รอเล่นไม่รู้เป็นอะไร บอกน้องไปให้เธอเข้าใจสักที
มีแต่ฟ้าก็ฝากก็ฝากก็มา
แต่อะไรไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
กินแต่ฟ้าจะได้สบายสักที
แต่คนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะ
บ่ได้
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาอะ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 
เป็นอะไร รักก็คงไม่มา
มันบ่ได้แล้ว
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
ศิลปินต้องเป็นฉัน
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
เต้น เต้นอย่างกูกับกายภาพบำบัด
น้องไปอยู่ไหนอยู่ที่ใดน้องจึงไม่มา
น้องก็อยู่นี่ไม่รักพี่ก็คงไม่มา
น้องให้พี่รอพี่ก็รอน้องยังไม่มา
น้องก็อยู่นี่บอกแล้วพี่ว่าใจสั่งมา
คนสวยเอ๋
ข้อประกันเลย
ย
การโน้ได้ที่หนึ่ง อีไม่ที่รู้
ว้าว ว้าวว้าวว้าว มาอะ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 
เป็นอะไร รักก็คงไม่มา
อะไรดิฮะอะไรเนี่ย จินตลาแตง
มาเอ๋
เป็นอย่างไร
ย ว้าว ทีนี้ลุยเบาพี่ลุยเบาจ้ะพี่ลุยเบาจ้ะ อีกเที่ยวอีกเที่ยว เต้าเต้าเต้า มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาอะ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 
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
อีกเที่ยวอีกเที่ยว มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมาอะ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 
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มา ไอมาทำไมเนี่ยมา มาทำไมก็รักก็จึงต้องมา โอเค
ขออนุญาตรวมคะแนนก่อนเนาะ เออ
ยาวๆจัดเพลงเร็วให้หน่อยนะครับทางทีมงานครับผมแจ็คกี้มาต้องโตเลย
กง
เอาเพลงอะไรอ่ะ
ฮะ
จะขึ้นเหรอ
ถ้าได้เต้ยกับวินเนอร์นี่
อ๋อตัดสินก่อนเหรอ
ถ้าได้เต้ยเด้อกับวินเนอร์
เข้าใจว่าตัดสิน
เพลงใหม่เพลงนึง
เด้อ
ไม่ไม่
รางวัลที่หนึ่งพันหารบอแต่งตัวถูกใจบอบอก
ตัดเข้าใจว่าตัดสินนะ ตัดสินมันต้องยืนตรงนั้นด้วย
ถอยเพิ่มอีกห้าร้อยให้ผู้ชายไปเลย
อะไรนะ
กิน
ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นนะรางวัลที่ทุกคนอยากได้คือคนนั้นนะที่เขายืนดูอยู่
โอ้ย แต่ผู้ขุนมันกับผู้ดีก็มัน
นี่ลุย
โอ้โห
ลูกลูกลูก
ครับมึงหัวใจคอยครับมึงหัวใจคอย
ลูกเต้าเนาะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเปื่อยใส่ลูกนะลุย
อ่า เพลงอะไรเพลงหนึ่งเพลงอะไร
เอาเพลงเร็วเพลงหนึ่งอ่ะเพลงอะไร
การการ
จะกิน จะกินแบบนี้แค่
อ่าได้ครับช่วยช่วยผมร้องได้ไหมครับแจ็คกี้มาต้องโต
ไผกัน ไผกันในหาลอยแป้งข่อย
ใครร้องได้อ่ะ
เนี่ยเอาเนี่ยครับ
ร้องได้ไหมวัด